นะ
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม XSHOT นะฮะ
อะไร ลงไปเลย
วันนี้ก็มาเล่นมัมมี่ยามดึก ดึกสุดๆเลยนะฮะ เวลา
หนึ่งจะทำอะไรรู้นะเอาไม่ใช่นี่หว่า
ตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทำไรจริง
ถ้าทุกนาทีนี้คนยังอยู่นะ คนยังเล่นอยู่นะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย
อ้าวมึง
นี่คือสายดึกของจริง
แย่
ๆเยอะมาก
แหมความลับเยอะนะมึงเนี่ย
นะฮะ
ได้เลยนะหนึ่ง
นี่คือฝันร้ายใช่ไหม
ห้องนี้ no bomb นะครับ มัน no จริงๆนะทำต้องทำใจนะครับ
มาบอกอะไรตรงนี้เนี่ย
โอเค
อยู่ห่างพวกมันไว้
เรียกปืนนี้ไปก่อน ผมเริ่มติดใจปืนนี้แล้ว เพราะว่ามันแรงดีดน้อยดี
อืมกวนตีนอ่ะมึงมึงกวนตีนกูเหรอไอ้สัส อีอ่ะใครยิงกู
นี่คือหายนะที่ไม่มีวัน
เป็นละออง
ใครได้ขี้ไว้เหี้ย
โอ้โห
ใครได้ขี้ไว้เหี้ย
ค่ะ ดูมันขำดูมันขำ <laughs> ขำสะใจมากเลย <laughs> ไอ้ยิบหาย ว้าว โอ้โห เลดดาวสบายสบายแล้ว
ไอ้ เหี้ยเหี้ยเวทลงไปเดี๋ยวนี้เลย ตัวชั่ว
หลัง เรียบร้อย <laughs> โอ้
มันดักทางกู
อุ้ยถึงมึงเป็นอีกแล้วเหรอ แล้วมึงเป็นบ่อยยังวะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออหนึ่ง แปลกๆแล้วแหละอาการเป็นยังไงอุ้ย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 แต่อย่ายิงกูดิอย่ายิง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 
อ่า
กระตุก มันเป็นบ่อยวะหนึ่งอะมึงบอกหมอไหม
ไอ้ไอ้ต้นมึงไม่ต้องยิงเว้ยไม่ต้องยิงเว้ย
ต้องยิง
ไอ้สัตว์พี่ส่งสีนี่
ไอ้พอด
กูรู้แผน กูรู้แผนน่ะ กูรู้แผน
ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาส
กูรู้แผนดี อ่า
ไอ้หนึ่งมันเขี้ยวไอ้สัส
ไอ้หนึ่งมันเกี้ยว
แหมแหมไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมึงอย่าตามมาอย่างนี้สิ
เออ
ไอ้หนึ่งมึง
เอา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 
กูคัดโคนก่อนไอ้เหี้ยคัดโคนก่อน กูคัดโคนก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหนึ่งมึงจะ
เออ
คัดโคนก่อนไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมันวะ
คัดโคนก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยหนึ่งเมตรดิ มึงอย่าตามมาข้างหลังนี่กูบอกว่ากูคัดโคนอยู่
ไม่ได้แดกกูไอ้เหี้ย รู้ดีเว้ย
เฮ้ยนายดัง
เฮ้ยมาด้วยว่ะ
อะไรอะไรไอ้หนึ่งอะไรอะไรมึงเล่นอะไรของมึง
กูเป็นปืนดีกว่าวะ
เขา
ครับผมครับ
เออปืนนี้ก่อนเล่นไปก่อน
ไหนวะ
ปืนอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยปืนน้ำแข็งโคตรเท่เลย
โดนแน่เลย ข้างหลังอะไรมึงข้างหลังอะไร อย่ามาแต่หลังกำแพงไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้น
สี่สี่แสนสองย้ำและซับเติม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  เออ เห็นอะไรวินวอล์กแวบๆวะ
อะไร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  เล็งอยู่เล็งอยู่นะ
อุ้ย
บอลไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลไปไหนไอ้บอล
<laughs>
ฮะซื้อเสื้ออะไรอ่ะ
เปลี่ยนปืนดีกว่า
เสื้ออะไร ซื้อเสื้ออะไร
อ๋อเมื่อไหร่จะได้ออก
ไม่เข้าด้วยโอ้โห
เมื่อไหร่จะได้เข้า
ขึ้นตัวช่วยเฮียอะไร
อ้าวกูได้คือคนแรกหรือเปล่าไม่ใช่
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยล่วงไอ้เหี้ย เวรกรรม
ที่ไหน
เอาไม่ให้แล้ว
เดินไปสะดุด
เปล่า
จะเล่นได้
ตีน
ว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะได้ไปรับไงเอาพี่ตาก็หลบมุมเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลงไปให้แล้วเดี๋ยวนายขึ้นไปก่อน
อ่ะอ่ะครับ
เออ
เฮ้ยมีไฟเอฟซีก็มาว่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตัวนี้ไม่ก็เห็นอ่ะยิงเลย
เฮ้ย
หนูก็โดดดิ
ปืนอะไรก็ไม่รู้
หนูกระโดดไม่ถึงค่ะหนูหนักนมค่ะ
หนูหนักนม
ใหญ่เลย
เปล่าค่ะไม่ใช่นมค่ะข้างหน้ามันฟองน้ำล้วนๆเลยค่ะ
เอาเฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยสตอรี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้าย ชิบหาย
อะไรนี่มีไฟเอฟซี
เกียร์อยู่ตรงนั้นแหละที่รักอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากันเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยหลบไปเดี๋ยวกูตายเฮ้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 ยโดนแล้ว
ฮาว่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้น
ไม่รู้ไม่ดีแล้ว
ไม่ขยับขยับทำไม
เกียร์กูตายเลย
มันไม่ได้
เกียร์กูตายเลยเหี้ย
เดี๋ยวก่อนดิ
เออเออเออ เออฮา
เอาเดินอีก้นเดินใช้ก้นนะเดินเดินไปตรงนู้น
อีก้นอีก้นไม่ต้องเดินอีก้น
โอ้ยเหี้ยมึงมึง โอ้ยเมียมาฆ่ากูแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อื้อหือ
ไหวผัวไหวเมียตบผัวกันเร็ว
ตบหัว
ขอบคุณอีก้น
อีเหี้ยอีก้นอีสัตว์
เด็กกูรักทีนี้
แต่มึงมึงตายแน่ไอ้ก้นทีเนี้ยไอ้สัตว์มึงปล่อยเสือเข้ามาเหี้ยมึงโดนเองแล้วไอ้สัตว์
เป็นคนที่เล่นเกมได้คึกจริง
อ้าวไอ้เสือเวลาเสร็จหลุดเหรอวะ
เอ้ยมัมมี่มองฟ้าทำไมวะมัมมี่มองฟ้าทำไม
เป็นไงล่ะมึง เป็นเสือก่อน
ไอ้ก้น
อีก้นมึงมึงมึงนั่งนั่งยองทำเหี้ยอะไรยองเหี้ย
ๆมาเล่นอา
ไอ้ก้น
ตายแน่ไอ้ก้นตายแน่
ร์ วีเหรอมินิบาเอฟซี
มึงฉุนเลยเนี่ย
อ่ะผมเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณไปด้วยนะรู้ป่ะ ใน อาร์ วี อ่ะ
ตายแน่ไอ้ก้น
เฮ้ยต้องเอาแล้วจังหวะนี้
โอ้ปืนนี้ยิงแทบตาย
ผมลงไปเองก็ได้
ไอ้อีก้นมึงไปได้ไงอีก้นเหี้ย
โอ้ได้คิวทันที
มึงไม่เก่งว่ะ
อีก้นก้นมีสมองมึงเคยเจอปะ
ไอ้สัตว์อาศัยจังหวะตอนกูเผลอไอ้เหี้ยคุย
ก้นมีสมอง อย่าเผลอไอ้ก้นจำไว้
เหี้ย โอ้โห
อะไรของมันวะ
เหี้ยเผลอไม่ได้เลยอีก้นนี้เหี้ย
<laughs> เลดดาวทั้งห้องเลยได้ไงวะเนี่ย
อย่าเผลอให้ก้นจำไว้ก้นว่องไวเสมอ
จะเลดดาวดิไรดาว ไปขี้แป๊บเดียวเอง
พี่แป๊บเดียวเอง
<laughs> ไปขี้แป๊บเดียวเอง
เหี้ย
กูได้ก่อนกูได้ก่อนก้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์มึงอีก้นไอ้เหี้ย
บล็อกกู
ไว้
อี
กูข้ามได้ไงวะ
โอ้ ย
ไว้ไว้ไว้
กูยังงงเลยข้ามได้ไง
เอาอีก้น แหม เออกูขอโทษ
ไม่ทันแล้ว
พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ
<laughs> หลังมาแล้วมาแล้วมัมมี่มาแล้วหลังหลัง
พี่ผิดไปแล้ว พี่ผิดไปแล้วก้น ขอโทษ ไอ้สัตว์กูโดนขอโทษเหี้ยมึงฟังกูก่อนไง
นั่น
ก้นบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้ก้นเดินไม่ได้แป้นเสีย ไอ้สัส
ก้นสวยก้นสวย
ก้นไม่สวยก้นดำปิดปี
<laughs> เออ
ดอก
ดอกเฮ้ยไอ้ก้นมันด่าว่าอีดอกเมื่อกี้มึงได้ยินปะ
ฟังนะฟังนะ ฟังนะ ดอก
ดอก ซ้ำซ้ำซ้ำเนี่ยระบบเตอร์ลาวระบบเตอร์ลาว
ไอหนึ่งเครื่องแปลภาษาดิ เปลี่ยนแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยเร็ว อีอีก้น
อย่างเงี้ย
ภาษาอะไรวะนะ
เอาอีสัตว์ไอ้เพื่อนไอ้เหี้ย
ก้นก้นแปลภาษา
โอ้ยมึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
กู กูเกิลแปลภาษากูก้นแปลภาษาเออแต่กูกูอยู่ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยถอยไปดิกรุงท้องก็ถอยมาเยอะแล้ว ไม่ทันแล้วแหละ
ยิงอะไรอ่ะ กูยิงไม่ได้ กระสุนกระสุนมันบอกให้เก็บไว้ค่อยยิง ยิงไม่ได้ไอ้สัส
ติดเที่ย
เอาดิเอา
มึงไม่ได้ติดเพี้ยมึงติดก้นเนี่ยตอนนี้
อีนี่แม่งแอบเนียนในสถานแต่กูเห็นเล็บมันนี่เหี้ย
เห็นเล็บด้วยคนหรือเล็บ
เห็นเล็บเห็นเล็บมันยังเห็นเล็บอีกเหรอ
สด มึงเป็นเหี้ยเดี๋ยวมึงอีกต้นเหี้ยไปได้แล้ว หมดเวลาของมึงแล้วเหี้ย
อีกก้นความพยายามสูงเนี่ย
นี่ก็มาพยายามสู้ คุณน่าสงสาร สงสารเขาอะ
ไอ้คนไอ้คน
คล้ายๆผมอะตัวเขาอะคล้ายๆผม
กลัวไอ้กลัวไอ้เหี้ยกลัวใจไม่ถึงไงล่ะใจไม่ถึงไงไอ้เหี้ย
ก้นมึงอย่าไปยิงยิงอย่างนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมึงมึงมึงอะไรอะไรอะไร
ไอ้ที่ไป
อะไรอะไรครับอะไรอยู่อะไรอยู่
เริ่มระแวงเพื่อนตัวเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไปไหน
สวัสดีระแวง
มึงอย่าว่าแต่เขาระแวงมึงก็ระแวงใช่ไหมล่ะตอนเนี้ย
ระแวงอีสัตว์ระแวงซ้ายระแวงขวาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างหลังไม่ต้องระแวงมีก้นดันตูดได้อยู่
เดี๋ยวจะโดนกับระแวงนะเว้ย
เหี้ยเอ้ย อีสัตว์ไอ้หน้าก็ระแวงไอ้เหี้ยข้างก็ระแวงไอ้เหี้ยเอ้ยอีดอกอีก้นอีเวน
โอ้ได้คิวด้วยดิ
ชั่ว
คนเวน
อีอีอีผมไม่ล้างอีสัตว์อีหน้าไม่แปรงไอ้เหี้ยอีเสื้อยับอีควาย
โอ้
มึงไม่บอกว่ามันไม่อาบน้ำเลยล่ะ
เออ
อีเสื้อยับอีเหี้ยอีเสื้อไม่รีด
เสื้อมันก็ไม่ใส่
มันนี่มันด่าเลยใช่ไหม
อี อี
อีเอาอีอะไรเอา
อีเด็กไม่ทาแป้ง
กูละเครียด
พอมันท้าคนมันขาวเนี่ย
อีเด็กลืมอ่างเปาไอ้เหี้ย
อ่าอาจารย์เนี้ยซวยแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่กูกูไม่ใช่กูกูรอดกูรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูรอดกูรอดแต่มึงไม่รอดแล้วแหละ
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เหี้ยก้นไอ้สัตว์
อะไร
มันไม่ขยับด้วย
เป็นขบวนเลยพ่อยืนต่อต่อคิว
กูไว้ตรงนี้แหละ
ยืนต่อต่อคิวแล้ว
เอ้ยดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ยืนต่อแถวซื้อข้าวเหรอ
อีก้นคนอื่นเขาเดือดร้อนนะเนี่ยมึงดูไหมเนี่ย คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย
อยู่ เดี๋ยวไม่เช็ดทูโดดข้ามมานี่ดิ
ไม่เป็นไรกูไม่เดือดร้อนกูรอด
กระโดดกระโดดข้ามหัวไปกระโดดข้ามหัวไป
โดดข้ามหัวมาดิ
เอาข้ามหัวไป
เนี่ยระบบนะ
มาเป็นระบบมาเป็นระบบ
โดดมาทางนี้อีกทีดิเนี่ยจะได้โล่งๆ
ตบไหนตบไหน
อ้าวพี่ปอนครับทำไมโดนก้นดันตูดอย่างนั้นล่ะ
เออ
มันกักกูไว้อยู่ไงไอ้เหี้ย
ดีแหละดีแหละทำอะไรไม่เยอะ
มันกลัวกูไม่รอดไงล่ะ
ทำอะไรไม่เยอะก็ต้องโดนแกล้ง
กลัวกูไม่รอดนะ อี อีเด็กรองเท้าไม่ใส่เหี้ย
เห็นบ้านมันเดินตีนเปล่าไม่รู้ไหนเหี้ย
สรุปว่ามันเป็นใครกันแน่วะ
เออแม่แม่งหัวเราะเลยสัตว์กูไม่สนุกกับมันแล้วเนี่ย
มันหามันหาใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลย
มีความสุขอะ
เอสไอ้สัตว์ มีความสุขไอ้เหี้ย
กูขำจนน้ำตาไหลเลยเหี้ย
นี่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 
โอ้โห
นั่นมันขำใช่ไหม
เสียงขำมึงจังไรมากไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงเป็นมึงมึงเป็นผู้หญิงที่อะไรที่ขำโคตรทุเรศที่สุดในโลกเลยสัส
ขำจริงอุบาทกันนี้ มึงขำกูจนจนกูเริ่ม
เอาตายตาย
ตาย
กลัวเลย
ควายตายตายเหี้ย
ตายตายตาย เอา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 
มึงเป็นผู้หญิงที่ขำเหี้ยที่สุดในโลก
เอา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 
ขำขำยันลิจีดวงอย่างเงี้ย
ไป ตั้งแต่แบบที่กูเกิดมากูอะผ่านผู้หญิงมาเยอะแล้วแต่ในอัตราหนึ่งไอ้สัตว์กูไม่เคยผ่านผู้หญิงที่ขำเหี้ยอะไรขนาดนี้เลยเหี้ยเวลา มึงลองแล้วมึงลองคิดฟังเสียงคางมันได้เสียงคางมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเสียงคางมันจะเป็นยังไง
เสียงค้างเสียงค้าง
เสียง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 คางมันจะเป็นยังไงวะ
ประมาณนี้ป่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เสียงคางมันอะแบบเวลาเสียงสั่นอะ
ไอ้เหี้ย
คือเสียงคางของมึงใช่ไหม
รู้ดี
มันต้องฟินกว่านั้น
มันต้องมันต้องรอคางให้ฟัง บันเทิงเลย
เออเนี่ยบอกมาด้วยก้นดันหลังตูดมึงด้วย
ตายเหี้ยกูว่าตายกูว่าตาย
เออกูว่ามึงอะตายเมียมึงมาแล้วเมียมึง
กูว่าตาย กูยังไม่รู้แต่ชะตากรรมเมียกูมันหลุดหรือว่ามันยังไงเนี่ยเหี้ย
เมียมึงมาแล้วเอาสักกระเบือมาด้วยไอ้เหี้ย
พวกมันไว้
ขอหัวกูไอ้สัส
ไม่เคาะไอ้เหี้ยทุบอย่างเดียว
เพื่อนกันมันดีนะครับ
เสียงขับจันไรมาก
นี่ไม่ใช่เพื่อนผมนะใครก็ไม่รู้ผมก็คุยกับเขาไปเรื่อยเปื่อยอะ
เอาเมียเมียเวรเมียเมียบังกูต้องคุยได้เลยต่อย
อยากมีเพื่อน
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
เมียบังเมียเมียกูเมียบังกู
อ้าวไม่ถึง
บ้าเลย
เมียบังกู
เนี่ย
เมียบังกูเหี้ยมึงดู เอาอีกแล้วบังเถอะ
มันขึ้นได้ไงวะ
โอ้ยเมียเวร
ขอขึ้นหน่อย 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 ขอขึ้นหน่อย
ขึ้นมา เร็ววิ่งขึ้นไป
กูไม่รู้แล้วกูขึ้นแล้ว กูไม่รู้
กูนึกว่าจะตามใครแล้วกูก็ขึ้นห้องคนเดียวไอ้เหี้ย
เหมือนเก่งไงไม่รู้อ่ะ
กูขึ้นหอไว้ก่อนไอ้สัตว์ เนี่ย
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เรา ปลอดภัยนะเธอ
เดินไม่เดินด้วย
เดินเข้าไป
ถึงเวียตอนนี้
ลาก่อน
ไอ้เหี้ยแซ่บชั่ว
อ้าว
ไอ้จ้าจิวะ
มันตายนี่หว่าไอ้สัตว์ เอาอีดอกมาทำไม
เป็นสงสาร ฮ่าดีกว่าห้องนี้
ออกไปสัตว์ ไอ้ตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูล่าเลย
โอ้ สัตว์
อ่าพอดีเลย ไม่โดนอีกแล้วมือสั้นขนาดนั้นเลยวะ
อ๋อคึกคึกคึก เข้าไปตุ๊บ <laughs> มันจะขำไหม ไอ้ที่สองสิบสองแล้วฮะโคตรง่วงเลยแต่ก็
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
ไม่ง่วงเพราะว่าห้องนี้มันฮาดี โอ้โห
ใครต้องตัวไม่โง่ไอ้เหี้ย
มาเลย
ว่าฮะ กำลังเพลินเลย เหี้ยไอ้ควาย
เราต้องรอดเราต้องรอด
รอดหาแล้ว
เราต้องรอดให้เอ้ย
ไม่รอดหรอก
เราต้องรอดให้ได้เราเราอย่าตายเด็ดขาด
มึงต้องตายแล้วมึงมึงอยู่มานานแล้วมึงอยู่มานานเกินไป
กูไม่รู้กูอยู่ให้ได้ กระสุนกูเหลือพอมาเข้ามา
โอ้ยจะติดหมดเลยสัตว์ โอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยควยเต็มไปหมดเลยในกระดอย
ยิงแม่งเลย
แม่ง สัตว์
จะนำเอา ตอนไปกี่หลุมเนี่ยดูดูการขำ
เฮ้ย
เอ้าขึ้นเลยแล้วเหรอ อ่าเรียบร้อย
โคตรดี
น่าสงสาร
ไอ้สัสเอาเหี้ยคนเป็นไอ้สัส
อู้อู้ ไอ้เหี้ย ไอ้มึงไอ้กูขึ้นหนอละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันมันนำยกเข้าค่ะ อู้ อู้ มันทำมา อู้อู้ กูอยากขึ้นอีบาร์กอ่ะโอ้ยเอาไม่ทันแล้วมั้ง
ตึงหมดแล้วไอ้หัวเอ๋อสมองสมองกระดอกเหี้ยกูไอ้สัตว์หัวนี่สัตว์
ไปแล้วสายจุ๊บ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  สายจุ๊บกูสายจุ๊บ กูสายจุ๊บ กูมานี่ตรงนี้ที่เดิมตำแหน่งกูไข่อะไม่รู้ไม่ชี้ มาเลยมาเลย อุ้ยเอาจริงดิ
ว่าแล้ว อ๋อ ที่เดิมเลยนะ มีป่าลิซี จะหมาอยู่ตรงเนี่ย
เอาจริงดิเฮ้ยไม่นะ กระสุนกู
ก่อนแล้วบอยู่จุดเอ
ดีดี เฮ้ยนายผมเป็นนายผมจะโดดลงมาให้ลุงยศตบนะเหรอ
เฮ้ยเสือหรอ
ยศยศมึงเป็นคนดีนะนายฮัลโหลให้ลุงยศตบเถอะ
เจออาดีปวดหัวเลยเอ้ยกูเล่นเองแล้วกูก็ปวดหัวเองเหี้ย ป่วยเป็นเพราะตูดเลยสัตว์
ลุงยศโดดลงมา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 
กูรอด
กู ที่หนึ่งไอ้
อ้าวกูรอด
ตายตายตาย
ฮะ
ภูมิใจมากเลยต้น
ไอ้ ขาตัว
ภูมิใจสัตว์ภูมิใจ
กูรอด
อ้าวสัตว์
ควายธนูไอ้เหี้ย
อีต้น
โอเคครับขอจบแค่นี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้กดระดับพอดีนะครับ แล้วก็ subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ตอนนี้ subscribe ผม สี่พัน sub นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ